ทุกท่านฮะ ตอนนี้มีของเข้ามาใหม่อีกแล้ว วันที่ 11 เดือนมิถุนายนฮะ ตอนนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก ธงชาติ Euro มาแล้วครับผม 2024 ก็นะครับผมวันนี้ผมจะสนับสนุนในการซื้อเป็น DE นะครับผมก็ไม่ได้ซื้อภายนอกแต่อย่างใด อยากสนับสนุนเงินในเกมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อเป็น DE แทนนะครับผม ก็ วันนี้จะเปิดทั้งหมด 40 ชิ้นด้วยกัน มาไม่พูดพร่ำทำเพลง 40 ชิ้นฮะ เปิดกล่องฮะ เปิดกล่องซื้อเลยนะครับผมก็ไม่มีรีรออะไรทั้งสิ้นนะครับผม กดอ่านหรือยังเนี่ย โอเค อ่านแล้วนะ เราจะได้ไม่หลงไม่ลืม 40 กล่องนะครับผมไปที่ไม้รูมฮะ ไม่รู้ว่าเปิดข้างนอกได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะ ถ้าเปิดข้างนอกได้จะหวานเจี๊ยบมากเลย เปิดข้างนอกได้เถอะนะ ข้างนอกได้ไหม ของในนี้นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นธงนะครับผม ในโซนของ Euro นะครับผมยูโรป้าโลกนะครับผม ในโซนนี้ทั้งนั้นเลย มีธงไทยไหมเนี่ย ไม่มีไทยนะ <laughs> เสียดายนะ ไม่มีไทย ไม่มีคุมไทยนะครับ เสียดายมากเลย ถ้ามีธงคุมไทยหน่อยเนี่ย จะ น่าซื้อเยอะเลยนะครับผม อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ 40 ชิ้นมา ลองเปิดดู ป้าบธงอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ กดไปเรื่อยแล้วกัน ป้าบ อะไรอะ อะไรกูไม่รู้จักเลยเนี่ย ป้าบ อะไรวะเนี่ย <laughs> ธงอะไรเนี่ย ไม่รู้ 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 <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ โซแลนด์อะไรเนี่ย อ้าว ซ้ำอีก ปึ๊บ โปแลนด์ อันนี้โปแลนด์น่าจะเข้ารอบได้อยู่ น่าจะเป็นไปได้ น่าจะมีสิทธิ์อยู่ อันนี้อะไรวะเนี่ย คอติน สักอย่างหนึ่งล่ะ ป้าบ โซวากิอะไรเนี่ย อะไรงงมาก งงมาก อะไรเนี่ย มีแต่ธงอะไรวะเนี่ย ป้าบ โอ้โห ได้แต่ธงอะไรก็ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม ขอธงอังกฤษ ขอธงอะไรดีๆหน่อยนี่ ยูเครน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อะไรเนี่ย <laughs> ธงอะไรเนี่ย อาโบน่า อีหยังนี่ เฮ้ย โอ้โห นึกว่าอังกฤษ อยากได้อังกฤษนะ ธงไม่รู้จัก อ้าว มีแต่ธงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรเนี่ย ตุรกีมีโอกาสไหมเนี่ย ไม่รู้ ไม่ได้ดูบอลโลกนานแล้ว <laughs> อ้าวโห มีแต่ธงอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตุรกี เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เดนมาร์ก เดนมาร์ก มีโอกาสไหม ไม่น่ามีนะ เท่าที่ผมศึกษามายังไม่เห็นเดนมาร์กแชมป์เท่าไหร่นะครับ เดิม เฮ้ย นิวซีแลนด์หรือเปล่า เนเธอร์แลนด์โอ้ไม่ใช่ เนเธอร์แลนด์เหรอก็ มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะเข้ารอบนะเนเธอร์แลนด์นะ เดี๋ยวรอดู ปึ๊บอะไรเนี่ย อุตรดิตถ์อะไร <laughs> โทษอ่านผิด โอ้โหตุรกีมาเยอะเหลือเกิน โอ้โห เฮ้ยอยากได้อังกฤษบ้างอ่ะไม่ใช่ผ้านี้ดิมันก็เหมือนอังกฤษนะแต่ว่ามันไม่ใช่ผ้านี้อ่ะ โอ้โห ดูแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีธงใกล้เคียงที่คำว่าใกล้แชมป์เลย เจ๊ง เอาละครับถึงจังหวะที่เราจะต้องมาส่องกันแล้วนะครับว่าเราได้ทั้งหมดกี่ M นะครับผมก็ดูก่อนนะครับคร่าวๆนะเอาที่แพงที่สุดแล้วก็ไปถูกที่สุดนะโอ้ เก็บไว้ก็น่าจะมีราคาอยู่นะ <gasps> เฮีย นี่มันทีมเต็ง <laughs> คลอสตา เมนอะไรวะกูอ่านไม่ออกขอโทษครับท่าน <laughs> ขอโทษทีมเต็งกูได้มา2ทีมนะท่านผู้ชมเฮ้ย 20M โอ้โห2 ล้านเลยเหรอ เฮ้ย2.9 ล้านก็ตีไปประมาณ2.8 ล้านไป ราคาถูก2.8 ล้านคูณ3ชิ้นครับ8.4 ล้าน โอ้โห เดนมาร์ก9 ล้าน9 ล้านเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห9.5 ล้านตีไปประมาณกลมๆมา9 ล้าน 9.3 ล้านไปถ้าแบบจะขายออกนะ9.3 ล้าน คูณ3ชิ้น27 ล้านนะครับ27,900,000แบกมา ทักแชทมาบอกว่าพี่โคตรแพงเลยเนเธอร์แลนด์อ่ะเอาละมาลุ้นดูกัน <gasps> โอ้โห 24M เลยเหรอ นี่กูกำไรตายเลยนะ <laughs> กำไรแบบ โอ้โห 24 24 24 24 8ไป24 8โห 12M อะ 12M เลยเหรอ 10 11M เอา11111ไปเลขกลมๆ123 ล้านโอ้โห 123M อะครับฟู เชคเค นี่คือกำไรทั้งหมด